สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยค่ะ วันนี้จะพามาชม Ford Everest นะคะ วันนี้เลือกนำสีบรอนซ์เงินมารีวิวให้ชมเนาะรุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่น Titanium Plus ขับเคลื่อน 2 ล้อ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 1,599,000 บาทนะคะ มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.0 ลิตรค่ะ ให้กำลังสูงถึง 180 แรงม้าเลย แล้วก็ยังให้แรงบิดสูงถึง 420 นิวตันเมตรด้วยนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นขอพาชมในส่วนของชุดแต่งนะคะ ว่าคันนี้เนี่ยได้ติดตั้งอุปกรณ์อะไรเพิ่มเติมเข้าไปให้บ้างเนาะ เริ่มจากด้านหน้านะได้ติดตั้งเป็นตัวกระจังหน้านะคะม้ามัสแตงสำหรับตัวม้าเนี่ยจะเป็นสีโครเมียมแบบนี้เลย ตัวม้าลูกค้าสามารถเลือกได้นะว่าอยากได้เป็นสีโครเมียม หรือว่าเป็นสีเดียวกับตัวรถ หรือว่าอยากได้เป็นสีดำเงาดำด้านได้หมดเลยนะคะ และมาพร้อมไฟ LED 3 จุดบนตัวกระจังหน้านะคะ ตัวไฟ LED คันนี้จะเป็นแสงสีขาวนะสำหรับ MY ปี 2021 เขาจะมีอะคริลิกคำว่า Everest นะคะ บนฝากระโปรงหน้ามาให้แบบนี้อยู่แล้ว แต่คันนี้เนี่ยได้ทำเป็นสีดำเงาให้นะคะ จะได้ ทำให้รถดูสปอร์ตมากขึ้นนะคะ แล้วก็เพื่อเพิ่มความเป็นสปอร์ตให้กับตัวรถนะคะ ได้ติดตั้งเพิ่มให้ในส่วนของไฟหน้านะคะ ที่เป็น Mustang ก็คือมีครีบฉลามมาด้วยกันทั้งหมด 3 ขีดนะคะ ไฟวงแหวนที่ตัวโคมโปรเจคเตอร์ แล้วก็ Devil น้ำเงินนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ตัว Devil น้ำเงินเนี่ยจะติดเฉพาะเวลาที่ลูกค้าเปิดไฟหรี่เท่านั้นนะคะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับไฟวิ่งกลางวันที่เป็นแบบ LED ด้วยนะคะ ตัวไฟวิ่งกลางวันคันนี้ก็ใส่สเต็ปให้เช่นเดียวกันเวลาที่ลูกค้าเปิดไฟเลี้ยวหรือเปิดไฟขอทางก็ตามนะคะ ไฟจะวิ่งเป็นสเต็ปนะ รุ่นนี้มาพร้อมกับไฟหน้าที่เป็นแบบ auto high beam แล้วนะคะ ยังสามารถปรับสูงตามอัตโนมัติ และ ยามกลางคืนเนี่ยเวลาที่ลูกค้าขับขี่ไปถนนที่มีแสงสว่างไม่เพียงพอนะคะ ไฟหน้าเขาจะปรับสูงตามอัตโนมัติเลยนะคะสำหรับชายกันชนด้านหน้าได้ติดตั้งเป็นชุดสเกิร์ตวิกเตอร์นะคะสำหรับตัวชิ้นงานเนี่ยจะตัดด้วยกันทั้งหมด 3 สี จะเป็นสีตัวรถนะคะ ตัดสีเทานะคะ ซึ่งจะมีความเข้มมากกว่าสีบอดี้รถนะคะ แล้วก็ตัดกับสีดำด้าน จะได้ทำให้ดูมีมิติมากขึ้น ตัวชิ้นงานวิกเตอร์นะคะ ลูกค้าก็สามารถเลือกสีได้เช่นเดียวกันนะคะ อยากได้เป็นสีดำเงาหรือดำด้านก็ได้ รุ่นนี้มาพร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้าให้ทั้งหมด 4 จุดนะคะ รวมถึงมีระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบตรวจจับคนเดินถนนแล้ว และก็ยังเพิ่มในส่วนของไฟตัดหมอกหน้านะคะ ที่เป็นแบบ LED เข้าไปให้นะคะ จะได้รับกับ ไฟหน้าที่ติดตั้งเพิ่มให้ แล้วก็เพื่อเพิ่มความเป็นสปอร์ตให้กับตัวรถด้วยนะคะ เดี๋ยวจะพาเดินชมรอบๆคันนะ สำหรับด้านข้างนะคะ ได้ติดตั้งเป็นคิ้วล้อนะ แบบแนบกับตัวถังรถยนต์เลยนะคะ ขนาด 3 นิ้ว คิ้วล้อจะเป็นคิ้วล้อตรงรุ่นนะคะ มาพร้อมกับชุดสเกิร์ตวิกเตอร์เลยนะคะ เหมือนเดิมไม่มีการเจาะตัวถังรถยนต์ลูกค้าเลย ใช้น็อตยึดที่มุมเดิมที่มาจากโรงงานหมดเลยนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะ ลูกค้ายังอยากได้ความเป็นสปอร์ตก็เลยไม่ได้เลือกที่จะเปลี่ยนล้อแม็กเนาะยังเป็นล้ออลลอยขนาด 20 นิ้วนะคะ มาจากโรงงานแบบนี้เลยนะล้อที่มาจากโรงงานก็จะให้ความแข็งแรงมากเลยนะคะ แล้วก็มีน้ำหนักเบาด้วยเนาะส่วนยางเนี่ยอยากให้รถดูดุนิดนึง เราก็สามารถจับใส่คู่กับยาง BF แบบนี้ก็ได้นะคะสำหรับคันนี้จะเป็น BF All Terrain นะคะ KO2 เสียงไม่ดังนะ เนื่องจากว่าเขาเป็นยาง All Terrain นะคะ แล้วก็ยังสามารถรีดน้ำได้ดีเหมือนเดิมเลย ซีรีส์ยางคันนี้อยู่ที่ 2755 20 นะคะ รุ่นนี้มีเซ็นเซอร์ตรวจจับแรงดันลมยางมาให้แล้วนะคะ เวลาที่ลูกค้าขับขี่ไป หรือมีการเปลี่ยน เติมลมยางเพิ่มเข้าไปนะคะ ก็ต้องกดรีเซ็ตจากตัวหน้าปัดด้วยนะคะ และส่วนอื่นๆที่เป็นโครเมียมนะ ก็ได้ทำเป็นสีดำด้านให้หมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแก้มข้างกระจกมองข้างมือจับนะคะ รวมถึงเบ้ารองมือด้วยนะ และเพิ่มในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะที่เป็นแบบ LED ตัวโคมเนี่ยจะเป็นสีดำ เวลาที่ลูกค้าเปิดไฟเลี้ยวหรือเปิดไฟขอทางก็จะวิ่งเป็นสเต็ปเช่นเดียวกัน และยังมาพร้อมกับไฟส่องสว่างด้านใต้ด้วยนะคะ และรุ่นนี้ยังมี lane keeping มาให้ด้วยนะ เดี๋ยวขออนุญาตพาชมภายในนะคะ สำหรับตัว Titanium Plus ขึ้นไปนะคะ เขาจะมาพร้อมกับ scuff plate นะคะ ที่เป็นไฟ welcome คำว่าเอเวอเรสต์แบบนี้มาให้จากโรงงานเลย คันนี้ได้ปูพรมให้เป็นสีน้ำตาลนะคะ ส่วนด้ายที่เย็บเนี่ยจะเป็นสีทอง มาพร้อมกับเบาะหนังปรับไฟฟ้านะคะ ทั้งหมด 6 ทิศทาง พร้อมระบบปรับดุลหลัง 2 ตำแหน่งนะคะ ทั้ง 2 ฝั่งเลยนะคะ ตัวเบาะเนี่ยจะเป็นสีดำเย็บด้วยด้ายสีเทาดำนะคะ ก็จะทำให้ดูสปอร์ตมากขึ้นนะคะ และมาพร้อมกับ panoramic moonroof นะคะ ยาวถึงแถวที่ 2 เลยสำหรับตัวกระจกมองหลัง คันนี้ก็เป็นแบบตัดแสงอัตโนมัติแล้ว และยังมีช่องเสียบ USB ที่ตัวหลังกระจกมองหลังด้วย กรณีที่ลูกค้าต้องการติดตั้งกล้องบันทึกหน้าเพิ่มนะคะ ไม่ต้องเดินสายให้ยุ่งยากแล้วนะ มาพร้อมกับหน้าจอขนาด 8 นิ้วนะคะ เป็น Sync 3 สั่งงานด้วยเสียงภาษาไทยได้แล้ว รองรับทั้งตัว Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ด้วยนะคะ และยังมีระบบโทรช่วยเหลือฉุกเฉิน กรณีที่ลูกค้าขับรถไปแล้วเกิดอุบัติเหตุนะคะ ระบบจะโทรออกไปที่ 1669 ให้อัตโนมัติเลย เพียงแค่ลูกค้าเนี่ยต่อบลูทูธเข้ากับโทรศัพท์มือถือ หลังจากนั้นนะคะแอร์แบ็กคู่หน้าแตกหรือระบบดับจับน้ำมันเชื้อเพลิงหยุดทำงานนะคะ ระบบจะโทรออกให้อัตโนมัติเลยนะคะ และยังมาพร้อมกับกล้องมองหลังที่แสดงผ่านหน้าจอด้วย ระบบแอร์ก็เป็นแอร์ออโต้แล้วแยกซ้ายขวาอิสระด้วยนะคะ มาพร้อมระบบเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีด เป็นเกียร์แบบก้าวกระโดดค่ะ ลูกค้าสามารถล็อกตำแหน่งเกียร์ได้นะคะ เวลาที่ต้องการขึ้นเขาลงเขาต้องการใช้เกียร์ต่ำคันนี้สามารถล็อกให้รถใช้เกียร์ต่ำได้ และยังสามารถเปลี่ยนโหมดการขับขี่เป็นโหมดสปอร์ตก็คือการขับขี่แบบเกียร์ธรรมดานั่นเองได้ด้วยนะคะ รวมถึงพวงมาลัยคันนี้ก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแล้วหน่วงตามความเร็วรถสั่งการได้แม่นยำในทุกๆช่วงความเร็วทุกๆช่วงการขับขี่เลย มีmultifunction ที่ใช้ในการควบคุมเครื่องเสียงมาให้จากโรงงานแล้วนะคะ ลูกค้าสามารถกดรับสายวางสาย ผ่านพวงมาลัยได้เลย และยังมาพร้อมกับ Adaptive Cruise Control แบบรักษาระยะห่างจากคันด้านหน้าได้สูงถึง 4 ระยะเลยนะคะ ไฟหน้าเนี่ยนอกจากจะเป็นไฟหน้าออโต้แล้วนะคะ ก็ยังสามารถปรับระดับความต่ำของไฟหน้าลงมาได้ด้วยนะคะกรณีที่ขับรถไปแล้วมีการบรรทุกของไปด้วยเยอะๆนะคะ หน้าเชิดท้ายจมสามารถปรับได้เช่นเดียวกันนะคะ เรามาดูรอบๆคันกันบ้างด้านท้ายก็ได้ติดตั้งเป็นไฟท้ายแบบ GLC นะคะ จะเป็นโคมแดงนะคะ ไฟก็จะวิ่งเป็นสเต็ปเช่นเดียวกันค่าไทยเอเวอเรสต์คันนี้จะเป็นแบบมีไฟนะคะ เวลาที่เหยียบเบรกแสงที่เอเวอเรสต์จะเป็นสีแดง เวลาเข้าเกียร์ถอยหลังนะคะ แสงจะเป็นสีขาว และคันนี้ก็ได้ wrap หลังคาให้นะคะ ครึ่งคันนะ หลังคาลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าอยาก wrap ครึ่งคันหรือ wrap เต็มคันนะคะ แบบนี้ หรือจะ wrap แค่ด้านบนก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ และเพิ่มครีบฉลามให้ด้วยนะ แบบนี้ตัวสติกเกอร์ที่ wrap นะคะ จะเป็นสติกเกอร์ที่ใช้ wrap รถซุปเปอร์คาร์นะคะ ก็อายุการใช้งานจะยาวนานมากขึ้น แล้วก็ไม่ทำลายสีรถยนต์ลูกค้าด้วยเนาะด้านท้ายมาพร้อมกับชุดสเกิร์ตวิกเตอร์นะคะ จะเป็นท่อคู่ทั้งทางด้านซ้ายและก็ด้านขวาแบบนี้เลยนะคะ เพื่อเพิ่มความเป็นสปอร์ตให้กับตัวรถตัวชิ้นงานก็ตัด3สีเช่นเดียวกันเหมือนด้านหน้าเลยนะ แล้วก็มาพร้อมเซ็นเซอร์กะระยะด้านหลังทั้งหมด 4 จุด รวมถึงมีระบบเตือนขณะถอยรถออกจากซองจอดด้วยนะคะ แล้วก็ฝาท้ายเนี่ยเป็นฝาท้ายแบบแผ่นฟรีลูกค้าสามารถเตะเปิดได้ แต่ต้องมีกุญแจในรัศมีฝาท้ายนะคะ ด้านนี้ก็เพิ่มในส่วนของข้อฝาถังน้ำมันให้แบบนี้เลยนะ แล้วก็ติดตั้งเป็นคิ้วกันสาดนะคะ แบบหนาแล้วก็แนบกับตัวถังรถยนต์เลยค่ะ เวลาที่ลูกค้าใช้งานเนี่ยจะไม่มีเสียงรบกวนเข้าไปภายในห้องโดยสารนะสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารถยนต์ Ford ไว้ใช้งานอยู่ตอนนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Ford Ranger หรือ Ford Everest ก็ตามนะ สามารถย้อนหลังดูรีวิว ชุดแต่งนะคะจัดหนักจัดเต็มได้ทาง Channel Ford By Annie เลยนะคะแอนมีลงรีวิวไปเยอะมากเลยนะ อยากได้แบบคลิปไหนส่งคลิปนั้นกลับมาหาแอนนะคะ แล้วก็ถ้าอยากได้รายละเอียดเร็วๆแอนแนะนำว่าโทรหาแอนดีกว่า บางทีไลน์มาแล้วแอนตอบไม่ทันนะคะ ต้องขออภัยในความล่าช้าด้วยนะคะสำหรับวันนี้หากชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Channel Ford By Annie ไว้ให้แอนนิดนึง เพื่อเป็นกำลังใจให้แอนทำรีวิวต่อไปเรื่อยๆเนาะสัญญาว่าจะหารถสวยๆหล่อๆมารีวิวให้ชมไม่ขาดไม่หายเลย วันนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย